สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปดวงชะตาของท่านในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้กดติดตามนะครับ กดแชร์กดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ ที่ผ่านมาก็ ทางช่องได้รับการสนับสนุนจากท่านเป็นอย่างดีนะครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกครับ เดือนนี้นะครับตั้งแต่วันที่เจ็ดพฤษภาคมนะครับ ดาวอังคาร ซึ่งเป็นตัวตนของท่านเนี่ยได้ย้ายเข้าสู่ภพมรณะนะ ท่านมีเกณฑ์การเดินทางจากถิ่นที่อยู่นะครับ มีการเขาเรียกว่าไปในที่ที่ไม่เคยไปมาก่อนนะครับ ก็คือตนุมรณะ หรือท่านอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง ใดๆในเรื่องของสภาพทั่วไปสภาพแวดล้อมของชีวิตนะครับ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับ วันที่ สิบห้า ดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามานะครับ เล็งลัคนาของท่านอาทิตย์นี่มาจากภพการงานนะ แปลง่ายๆก็ว่างานเข้านั่นเองนะครับ การงานของท่านนะครับ มีความเขาเรียกว่าเริ่มมีความร้อนแรงจากที่ที่ผ่านมาเดือนเมษาเนี่ยดาวอาทิตย์สถิตภพอรินะครับ ก็มีเขาเรียกว่ามีเกณฑ์เขาเรียกว่าเจออุปสรรคปัญหาพอสมควร แต่เมื่อเข้าสู่เดือนพฤษภาคมตั้งแต่วันที่ สิบห้า เป็นต้นไปคือครึ่งเดือนหลังเนี่ยนะครับ ดาวอาทิตย์เข้ามาเล็งลัคนา ซึ่งถือว่า ก็เป็นจังหวะที่การงานส่งผลค่อนข้างดีนะครับ ส่งผลค่อนข้างดีหลังจากที่ท่านได้ฟันฝ่าอุปสรรคมาแล้ว เพราะว่าในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมครับ ดาวพฤหัสบดีนะครับ เรื่องการเงินของท่านเนี่ยจะย้ายเข้ามาทับลัคนาดาวพฤหัสทับลัคเนี่ยก็คือให้คุณสูงสุดในดวงชะตานะครับ แล้วอาทิตย์ก็เป็นมิตรกับครูนะครับ อาทิตย์ก็คือดาวอาทิตย์ ครูนี่ก็คือดาวพฤหัสนะครับ อาทิตย์เป็นมิตรกับครู เมื่อเล็งกันนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมเป็นต้นไป ท่านมีเกณฑ์ได้เจอโชคใหญ่นะ เป็นโชคเกี่ยวกับทั้งเรื่องของการงานและการเงิน ดีจริงๆนะครับ ดีจริงๆดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนการงานของท่านนะครับ ดาวอาทิตย์เนี่ยประจำอยู่ราศีสิงห์ ราศีสิงห์ก็คือภพเกี่ยวกับกรรมะหรือการทำงานนะครับ เรื่องของชีวิตโดยรวมทั่วๆไปนะครับ พฤหัสเนี่ยคือเรือนการเงินนะ เรือนการเงินแล้วก็เรือน เอ่อ เจ้าเรือนสุภะ เอ่อ เจ้าเรือนโทษทีครับ เจ้าเรือนปุตตะนะครับ แปลว่าสิ่งใหม่ แปลว่าสิ่งที่เป็นงานอดิเรก สิ่งที่ อ่า เป็นอะไรที่เกี่ยวกับบุตรบริวารนะครับ ก็สองเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ในเดือนพฤษภาคมตั้งแต่วันที่ สิบห้า เป็นต้นไปนะครับ เริ่มดี พอวันที่ ยี่สิบห้า ดาวพฤหัสย้ายเข้ามาเนี่ย ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดวงชะตาของท่านมีเรื่องน่ายินดีหลายเรื่องทีเดียวแล้ว ดาวพฤหัสเนี่ยทับลัคนาของท่านไปจนถึงวันที่ สาม สิบ ตุลาหกสองนะครับ ดีตลอดนะครับพอ สามสิบ ตุลาหกสอง ย้ายไปไหนย้ายเข้าสู่เรือนการเงินเป็นเกษตรโอ้โหนี่แหละครับลัคนาราศีพิจิกเนี่ย ค่อนข้างที่จะชีวิตเริ่มเดินหน้าแล้วนะดาวพฤหัสถอยหลังมากุมรักให้ท่านได้มีโอกาสสร้างตัวสร้างตนสร้างฐานะ ทำอะไรก็ตามให้ประสบผลสำเร็จหลังจากนั้นนะครับปลายปีก็ดีเรื่องการเงินนะนะครับแต่ว่าในเดือนนี้อุปสรรคหมดไปหรือยังยังไม่ได้หมดไปนะครับดาวศุกร์เจ้าเรือนวินาศย้ายเข้ามาสู่เรือนอรินะครับย้ายเข้าสู่เรือนอริตั้งแต่วันที่สิบสองพฤษภานะครับก็ อาจจะมีปัญหานะครับเรื่องการงานแน่นอนมีแนวโน้มที่ดีแต่ถามว่าปัญหายังตามเข้ามาให้แก้ไขไหมแน่นอนนะครับดาวศุกร์นี่เป็นเจ้าเรือนวินาศนะครับเป็นเจ้าเรือนปัตตนินะครับย้ายเข้ามาสู่เรือนอริก็แน่นอนอาจจะมีปัญหาวุ่นวายในภาพรวมของชีวิตทั่วไปบ้างเช่น เราต้องเลือกงานเราต้อง ไปทำงานหรือต้องรับผิดชอบภาระมากขึ้นเพื่อสร้างตัวตนอาจจะมี ปัญหาในเรื่องของคนรักนะอาจจะไม่เข้าใจกันนะพูดอะไรก็ตามต้องมีเหตุผลเพราะอะไรครับดาวอังคารนะครับกับดาวพุธเนี่ย เป็นคู่ปากเสียงนะเป็นคู่ปากเสียงเป็นคู่ที่เขาเรียกว่าบางครั้งเราไม่ได้ปากเสียหรอกแต่เราพูดตรง พอเราพูดตรงปุ๊บบางคนบางครั้งครับที่ คู่ของเราเพื่อนร่วมงานของเราคนรอบข้างเราเจ้านายลูกน้องต่างๆนานาเนี่ยฟังแล้วรู้สึกเฮ้ยทำไมพูดอย่างนี้นะ มันมีโอกาสเป็นได้เพราะอะไรพุธมรณะนะครับ ดาวอังคารตัวตนของท่านก็มรณะและดาวอังคารกับดาวพุธเป็นคู่ปากเสียงดาวพุธกับดาวราหูเป็นคู่หลอกลวงเป็นคู่เขาเรียกว่า พูดแล้วเขาเรียกว่าบาง มันจะมีหลายเหตุการณ์ที่เข้ามาพัวพันในเรื่องของคำพูดนะเช่นท่านอาจจะโมโหที่มีคนพูด ไม่เข้าหูท่านท่านก็เลยว่ากล่าวกลับไปตรงๆอันนี้ก็อาจจะเป็นปัญหาได้หรือท่านอาจจะได้รับข่าวสารที่ไม่จริงข่าวสารที่มันหลอกลวงข่าวสารที่มันมีการเล่ห์เหลี่ยมอะไรที่ทำให้ท่านเนี่ยเขาเรียกว่าเก่งว่าล่ะครับมารไม่มีบารมีไม่เกิดคือจังหวะดวงของท่านในภาพรวมหลักใหญ่ๆเนี่ยมันดีอยู่แล้วเพราะดาวหลักอย่าง ดาวพฤหัส นะครับเล็งกับดาวอาทิตย์เนี่ย เป็นคู่โชคเทวฤทธิ์ ไม่ใช่แค่คู่เดียวครับคู่ที่สองคือดาวเสาร์เล็งกับราหูด้วยแล้วดาวเสาร์มาอยู่ในเรือนการเงินนะครับราหูมาอยู่ในเรือนมรณะเล็งกันก็มีผลครับพูดง่ายๆชีวิตของชาวราศีพิจิก ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับนับตั้งแต่ปีหกสองเนี่ยเป็นเป็นช่วงปีที่เปลี่ยนแปลงค่อนข้างที่จะแบบว่าเปลี่ยนชีวิตไปอีกสถานะหนึ่งเลยนะครับก็ต้องดูในในเรื่องของพื้นดวงเดิมด้วยว่าแต่ละท่านเนี่ยนะพื้นดวงเดิมเป็นอย่างไรถ้าพื้นดวงเดิมส่งเสริมนะครับส่งเสริมให้ให้ก้าวหน้าส่งเสริมเรียกว่ามีฐานที่มั่นคงนะในจังหวะนี้นะครับก็เป็นช่วงที่คือเรียกว่าจะก้าวหน้าแบบ ชีวิตเดินหน้าแบบไปอีกขั้นหนึ่งนะครับแต่บางท่านอาจจะกรรมเก่าอาจจะมีเยอะหน่อยดวงเดิมอาจจะไม่เกื้อหนุนเนี่ยยังไงซะก็เป็นไปได้ด้วยดีพอสมควรแต่อาจจะว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะอาจจะช้าบ้างอาจจะดีก็ดีไม่สุดหรืออะไรบ้างเนี่ยอันนี้ก็ต้องเขาเรียกว่าแล้วแต่บุญทำกรรมสร้างกันมานะครับแต่โดยภาพรวมก็ต้องบอกว่าดีครับ ภาพรวมในเรื่องหลักๆดีแต่ถามว่าปัญหามีมาไหมมีมาแน่นอนอย่างที่เรียนให้ทราบไปแล้วนะครับเรื่องของการอุปสรรคในการทำงานเรื่องที่คาดไม่ถึงต้องระวัง มีดาวเกตอยู่ในภพวินาศนะครับดาวภพวินาศก็ไปอยู่ในภพอรินะครับก็ต้องระวัง ในเรื่องของ ดาวมฤตยูก็ยังอยู่ในภพอริอยู่นะครับซึ่งก็อยู่ยาวๆดาวมฤตยูเนี่ยอย่าเขาเรียกว่า ยังไม่ต้องไปเจาะลึกมากเพราะว่าย้ายราศีเนี่ย เจ็ดปีจะย้ายหนึ่งครั้งนะครับฉะนั้นก็เป็นเขาเรียกว่าและดาวมฤตยูเนี่ยอยู่ไกลนะครับอยู่ไกลจาก โลกมากฉะนั้นก็เขาเรียกว่ากว่าจะส่งผลเนี่ยมันค่อยๆส่งผลเป็นลักษณะภาพรวมนะครับเป็นภาพรวมมากกว่ามันไม่ใช่ว่าดาวมฤตยูเข้าสู่ภพอริเนี่ยชีวิตจะแบบโอ้โหจะแย่เลยมีอุปสรรคมากมายตั้งเจ็ดปีอย่างนี้ไม่ใช่นะครับมันเป็นลักษณะที่ว่าอยู่ไกลดาวมฤตยูอยู่ไกลส่งผมนี่จะค่อยส่งกระแสที่ทำให้มีผลต่อชะตาชีวิตของเราเนี่ยไม่ว่าจะดีหรือแย่เนี่ยจะค่อยๆส่งผลแบบต่อเนื่องยาวนานนะครับแต่ว่าไม่ไม่ใช่มาแบบตูมพลิกผันนะครับมันจะตูมพลิกผันต่อเมื่อดาวอื่นเข้าทำการนะครับดาวอื่นเข้าทำการหนักๆเช่น พระเสาร์พระราหูพระพฤหัสอย่างเงี้ยครับถ้าส่งผลดีในดวงชะตาอย่างเงี้ยครับดาวมฤตยูก็จะส่งแสง ส่งกระแสนะครับ เข้าเขาเรียกว่าเพิ่มพลังให้กับ เรื่องนั้นๆเข้าไปด้วยนะครับก็อันนี้ก็ต้อง เรียนให้ทราบกันไว้ที่นี้นะครับก็เนี่ยคือ ในช่วงเดือนนี้ มันเป็นช่วงที่ชีวิตของท่านมันจะเนี่ยแหละครับ ดาวเนี่ยเห็นไหม สามดวงอยู่ในภพอรินะครับหนึ่งดวงอยู่ในภพปัตตนิสามดวงอยู่ในภพวินาศนะอรินี่ก็เป็นทุสถานภพมรณะมรณะนะครับโทษทีมรณะนี่ก็เป็นทุสถานภพนะครับวินาศก็มีดาวเกตอยู่นะครับก็ทุสถานภพก็คือภพที่เสียในดวงชะตานั่นคืออริมรณะวินาศนะครับแต่นะครับ มันก็เป็นช่วงที่ดาวดี กุมลัคนานะดาวเสาร์นำหน้ารักเล็งกับราหูด้วยก็เรียกว่าปีนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นปีแห่งการแข่งขันนะเป็นการประกวดประชันแข่งขันถ้าเกิดชีวิตของชาวราศีพิจิกลัคนาราศีพิจิกเนี่ยได้กำลังเข้าสู่การแข่งขัน challenge อะไรต่างๆนานาเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่ว่าโอ้โหอาจจะเกิดอุปสรรคอาจจะเหนื่อยหนักปัญหาอะไรก็ตามแต่ก็สามารถผ่านไปได้นะครับส่วนเรื่องของ ความรักเป็นยังไงความรักอย่างที่บอกแล้วดาวคู่ครองคือดาวศุกร์ย้ายไปสู่เรือนอรินะครับก็ช่วงเดือนนี้อาจจะเขาเรียกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าดาวปัตตนิเป็นอรินะครับก็ ไม่นานครับเดี๋ยวดาวศุกร์ก็ ประมาณปลายเดือนนะครับกลางเดือนมิถุนาเนี่ยก็จะเริ่มย้ายแล้วนะครับกลางเดือนมิถุนาก็จะเริ่มย้ายแล้วก็ยังไม่ต้องห่วงมากเท่าไหร่นะครับดาวศุกร์ก็จะย้ายประมาณวันที่หกมิถุนายนนะครับก็เดือนนี้ทนไปก่อนในเรื่องของปัญหาความขัดแย้งกับคู่ครองนะต่างๆนานาก็ เดี๋ยวพอต้นเดือนมิถุนาก็ย้ายไปแล้วนะก็ไม่เป็นไรหรอกครับก็เป็นช่วงนี้เท่านั้นเองแต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของสุขภาพนะครับ ท่านอาจจะโหมทำงานหนักหรืออะไรก็ตามเนี่ยสุขภาพต้องระวังรักษาเพราะมีดาวเข้าสู่ภพมรณะถึงสามดวงนะครับก็เรียกว่า เรื่องโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยอาจจะเจ็บป่วยได้นะครับเจ็บป่วยได้ก็ต้องระวังให้ดีนะครับเพราะตัวเองเป็นตัวเองก็คือดาวอังคารเนี่ยย้ายเข้าสู่ภพมรณะด้วยก็ ก็มีผลในเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับเรื่องของอุบัติเหตุนะครับทางการเคลื่อนไหวนะครับเพราะว่า ราหูกับอังคารนี่ก็เป็นคู่ธาตุลมนะครับราหูกับอังคารนี่เป็นคู่ธาตุลมดาว อังคารกับดาวพุธเนี่ยก็เป็นคู่ปากเสียงอย่างที่เตือนกันไปแล้วนะครับก็ต้องระวังให้ดีในเรื่องของบางครั้งอาจจะเจ็บป่วยในเรื่องของการใช้เสียงก็ได้อาจจะเจ็บคอเจ็บหลอดลมเจ็บอะไรอย่างเงี้ยครับหรือปอดนะครับจังหวะ ต่างๆนานาก็ต้องรักษาสุขภาพตรวจสุขภาพให้ดีเพราะว่าตนุมรณะยังไงก็มีเกณฑ์ที่จะว่าเสียสุขภาพหรือว่ามีอาการเจ็บป่วยได้บ้างนะครับแต่ก็ไม่ถึงกับหนักนะครับไม่ถึงกับหนักเท่าไหร่เพราะดูแล้วว่า มันยังอยู่ในมุมที่เดี๋ยวพอดาวอังคารย้ายไปก็ไม่มีปัญหาแล้วนะครับก็ โดยภาพรวมก็คือต้องรักษาสุขภาพนะครับนะครับแล้วก็ อย่างที่บอกความตั้งใจของคุณโฟกัสในเรื่องงานให้ดีนะครับมันจะเป็นจังหวะที่งานจะดีมากในช่วงเดือนรอยต่อพฤษภาถึงมิถุนาเนี่ยนะครับเรื่องงานจะโดดเด่นเรื่องเงินก็ไม่ใช่น้อยนะครับก็เป็นเรื่องของการยกระดับฐานะของชาวราศีพิจิกหรือลัคนาราศีพิจิกไปเลยทีเดียวนะครับสำหรับคลิปนี้เอาละครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ได้รับชมรับฟังก็อย่าลืมนะครับคลิปในเดือนต่อไปแต่ก่อนอื่นต้องกด subscribe หรือว่าติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณอีกครั้งครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ